สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงพี่น้องเอ้ย 17 นาฬิกาตอนนี้ <laughs> สองสาว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ป้าลุง
อัปเดตบ่ อัปเดตกล้า
ลกให้ป้าลุงเบิ่งดู ลกแนวใดกล้า
อันนี้
เออ นี่ ลก ลก โอ้ย อย่าไปตีสิกะตีเฮ็ดว่าก็ได้ ซ่า สิสอบถามตอนแลงเด้อบาดนี้ ตอนเช้าได้จักมัดเกาะ
ตอนเช้าได้ 30
ตอนเช้าได้ 3
ได้ 20 มัด
ได้จักมัดตอนเช้า
20
ได้ 20 เนยได้ 30 เพราะว่านาซ่าน่ะมาช้ากว่า คันแม่นมาพร้อมกันก็สิประมาณส่ำกันนั่นแหละ ตอนแลงได้จักมัดเดี๋ยวนี้นะ
หก
มันคือห่างกันแท้ มันคือห่างกันแท้
ให้หก ให้ห้า
ตอนเช้านี่เพิ่นหาวติ เจ้าเพิ่นว่าจะไวๆ เฮาไหว ตอนแลงมาเหงาบัดนี้ เบิดแฮง ได้จักมัดเกาะ ได้ 60 พู้น ตอนแลงน่ะ
30
บ่ ตอนแลงนี่ได้ 60 พู้น อ๋อ ตอนแลงได้ 60 มัดพู้น ได้หกมัด
ได้มัด
นาซ่าได้ห้า
ให้หลายกว่า ให้หลายกว่า ให้ช่วย
โอ้ ทางนี้ก็ได้ ทางนั้นก็ครึ้มฝนกำลังสิมาแล้ว
สบายดีก่อน สบายดีก่อนเร็ว สบายดีก่อน เฮ็ดอะไร
สบายดี สบายดี สบายดี
ป้าลุงเด้อ สบายดียามแลง
ป้าแพนเพิ่นก็ฝากเงินมาอีกแล้ว มื้อเช้านี่ฝากมา 300 ตอนแลงฝากมาเท่าใดบัดนี้ 400 คือว่าตอนแลงนะ เพิ่นว่าฝากเพิ่มมาอีก 100 เป็น 400
ฝากเพิ่มให้อีก 100
แม่น
400 บาท
เป็น 400 ป้าแพนให้มา 700
ของเจ้าเด้
700 พุ้นได้มื้อนี้นะ เปิดงาน
เอาไปแล้ว 300
เอาไปแล้ว 300 เหลืออยู่ 400 บ่ฮู้สิเป็นของไผแล้ว 400 นี่ จังแล้ว อ่อนแรงแล้ว
เนี่ย
มาหว่านปุ๋ยใส่กล้า ตัวมันต่ำ น้องลีได้จักมัดแล้วตอนแลงนะ
15 มัด
15 มัด น้องลีได้ 15 มัด เฮาลงตอนแลง เฮาได้จักมัด เดี๋ยวเฮานับมาก่อน อ้าว นับไปจากสอง นับไปจากคู่มาได้ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 17 มัด อยู่เทิงสองมัด เฮาได้ 17 มัดเนี่ย ไปๆ หลก
เ
อื้อยหลีดก็ได้ รวมแล้วมื้อเช้านี่ได้ 37 มารวมมันอีก 15
เป็นอยู่
เป็นเท่าใด
10 กว่า 52
ได้ 50 ปลาย น้องหลีดได้ 50 ปลาย แต่ว่าสงครามยังบ่ทันจบเด้
สบายดีบ่ลูก
จะเป็นหยัง
ฮะ มันสภาพเหมือนกันนะ
<laughs> สภาพ อันนี้นะเปลี่ยนชุดมาสองชุดแล้ว ชุดแรกลงมา กลับไปอาบน้ำมาใหม่แล้ว ใช่ไหม
มาแล้ว
ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ อันนี้แผนกคุมงานดอกอันนี้
ทั้งคุมทั้งอยากวื้นเล่นนะสิ
แผนกคุมงาน แม่เฒ่าได้ประมาณ 20 พู้นแหละ ลงมาค่ำเด้ ตอนแลงอะ ลงมาเพื่อกินข้าวกินหยังแล้ว 3 โมงแลงแหละ
3 โมงกว่าแล้ว
3 โมงกว่า 3 โมงสิครึ่งแหละ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าดี ได้อยู่ ได้กล้าอยู่ประมาณ 200 พี่น้องเอ้ย 200 ก็มื้ออื่นเช้าก็อาจสิตื่นแต่เช้า สิแก่ใส่รถ
คนกล้าอะ
รถอีแต๊กเฮาแหละลงพู้น แจป่าพู้นแหละ พู้น แคมห้วยพู้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ทันเลาะเบิ่งน้ำ คันบ่พอก็สิไปตั้งในห้วยแล้วจูบขึ้นมาใส่พอ ให้มันพอแล้วก็ดำออกมาเลยพี่น้อง ออกมาแล้วก็วิดออกมาแล้วก็แล้วดอก
เอามีดลงไป
ออกมาแล้วก็มาดำให้ใหญ่ ให้ใหญ่แล้วก็แล้วให้ใหญ่แล้วก็ดำนูนบาดนี้ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งสตาร์ทเครื่อง เพิ่งสตาร์ทเครื่องนะ อันนี้เพิ่งสตาร์ทเครื่องนะ
โอเค
ฮะ เอ๊ะ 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 ป้าลุง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
กล้าเฮาก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องนี่ เลี่ยนๆ อยู่แม่นเบิดเลยนี่ นี่แม่นเบิดนี่
โอ้ย เบิ่งนี่เนาะ ก็จับโลดนะเนยเอ้ย
อันนี้กล้าน้องเนย หลกโลด เดี๋ยวสิมัดให้ดอกกล้านะ
สงสัยสิบ่ได้แล้วนะ <laughs> เงินจบเท่านี้แหละ
เบิดแล้วแหละแนวนี้
หมดแฮงแล้วบ่แพ้เลย
อันใดจัก 10 มัดก็ยังดีตอนแลง เอาบ่ 10 มัดก็เอาจักเจ็ดแปดมัดซะ
หมดแรงแล้ว สู้เงินป้าแพนบ่ได้ซ้ำบัดนี้
สู้เงินป้าแพนบ่ได้
ยอมแพ้เลย
ป้าแพนเต็มที่ อัดฉีดอัน
ถามว่าเทื่อแรกว่าบ่พอกันเนาะ
<laughs> ป้าแพนอัดฉีดอันมัดละ 5 บาท เปิดงาน ขอบคุณป้าแพนหลายๆ ที่อัดฉีดเด็กน้อย แต่ว่าเด็กน้อยเบิด <laughs> เบิดแฮงแล้วตอนนี้บ่เป็นหยัง เอาส่ำเจ้าของไหว
เบิดพลังแล้ว
ไปเรื่อยๆ หลกไปเรื่อยๆ นะ บ่ได้คุม
เบิ่งดู จับเบิ่งดู มัดกล้ามาครับ เบิ่งดู นี่ นี่ อันนี้ไม่ใช่ของเฮา <laughs> เฮาต้องแม่ลูกที่บ่ได้ลุก <laughs> เอาลูกก็เมื่อยกว่าเฮ็ดเวียกอีก
<laughs>
มันบ่นอนเด้ ดื้ออยากไปหันไปนี่
อยากไปไสเหย ฮะ ฮะ <laughs> ปีที่แล้วยังท้องเพิ่นอยู่
อุ้มท้องเพิ่นโลกาเชย ปีนี้มานั่งเบิ่งเขาแหละ ฮะ
ปีนี้พาเลาะแหละ ปีที่แล้วยังอยู่ในท้องอยู่
เออ
หยุมเลยเด้อบัดนี้ เอา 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 หยุมแล้ว เอา หยุมแล้ว
เบิ่งสิปล่อยลงขี้ตมอยู่บัดนี้ เอา เอา
<laughs> ก็ขี้ดื้อเนี่ย ไปหาจะมาแห้งก็ดื้อดึงแล้วบัดนี้
เว้อ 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 สิปล่อยลงขี้ตมได้บัดนี้
<laughs> มาดึงแล้วบัดนี้ เอ้า เอ้า เธอหาย เธอหาย เธอหาย
เอานี่หน่อยเดี๋ยวบ่ บ่ สิจับปล่อยมันลงขี้ตมบ่ บึ้ม บึ้ม
เฮ้ มืออันอาชีพเขาโลกาพี่น้อง ได้ 50 กว่าพุ้นเด้อ หมานบ่ธรรมดาน้องหลีด ถ้าได้มื้อละ 50 ถือว่าเก่งสุดแล้ว สุดยอดแล้วความเก่ง
ก็บ่ได้แล้วมื้อละ 50 มื้อหนึ่งก็ได้มื้อละก็บ่ได้แล้ว
ผู้ใดมื้อได้โลกาเนาะ ของเฮาดำเบิดกาแล้วเฮาก็มาลก ลกมื้อหนึ่ง
มื้อลกกาได้มื้อละ ได้เท่าไหร่ 50 บาทนะ
กาเฮากันไฮ่นี่ว่ามัน
สู้ๆ เนาะ
ว่ามันสั้นก็มันก็บ่ได้สั้นได้พี่น้องเอ้ย
สู้ๆ
เพราะว่าเฮาสิเอา
สู้ๆ น้องดีดสู้ตาย
ที่เฮาหยุดลกตานั่นก็ย้อนว่า ตานั่นเฮาสิเอาไว้ลงดำไฮ่ใหญ่ เพราะว่ามันยาวเด้พี่น้อง ถ้าเฮาไปลกเบิด เอาไปดำโน่นเบิดแล้ว กายาวเฮาเบิดแล้วแล้วโลดบัดนี้ เฮาลกเอากาสั้นบัดนี้ ไปดำไฮ่น้อย ไฮ่น้อยมันบ่ปัญหาดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ย้านน้ำท่วม <coughs> ตอนค่ำๆ แหละสิลงไปเลาะเบิ่งน้ำว่ามันเป็นตาได้จักไฮ่จักไฮ่ มื้ออื่นก็สิเอาจักรลงไปสูบใส่น้ำ ไปแต่เช้าพุ้นแหละ
ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าเด้อ
ปลุกเขาเด้อ
เอ้ย ปลุกอยู่แล้ว
เฮาอันตะกี้เฮาปลุกเลย
ปลุกมาหาหน่อไม้นะบ่
ฟังพี่น้องฟัง นั่น
นี่เขาจะเขียดบ่
นั่น ยังกินจะในห้องเสียนั่นอยู่ โอ้
เอ้ย ท่านว่า
ค่ำมาแล้วมันฮ้องเลยพี่น้อง ประมาณส่ำนี้ละฮ้องแล้วแหละ
เขียดฮ้อง อันนี้ฮ้อง คิดฮอดแม่
จะได้แม่ฮ้องคือเขียดซะบ่ นี่
เวลาเฮาเห็นเราเนี่ย เฮาจะได้ยินเสียงเขียดเนาะ
อยู่นำแม่ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเดี๋ยวอยู่นำแม่
บรรยากาศดีสุดๆ เลย อ่ะ น้องนัชชาสู้ๆ ลูก อ่ะ สู้ๆ
เป็นยังไง สิลงมาคุมงานบ่ หรือสิลงมาลกน้ำ หึ
วันนี้ได้จมน้ำเลยนะคะ
อือ อือ ดังไปใช่ดังนะ
ฝากไว้นำกบ
หึ ดังแม่นะ คันนี้เนี่ย กบน้อยกับกบใหญ่ กบน้อยกับกบใหญ่อยู่นำกัน
ตึง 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 ไปได้พ่อแล้วบ่ลูก ได้แต่สีผิวมาได้บ่ ผิว สีผิวนี่คือกันกับแม่
สีผิวก็ได้พ่อหน่อยหนึ่ง ก็ได้แม่ พี่น้อง
ได้จักสิได้จักมัดเนาะ
บรรยากาศ โอ้ คักๆ โอเค ว้า ต้องแอบเป็นแอบพี่น้อง ไปหลกกล้าต่อบัดนี้ <laughs> อ้าว หลกกล้าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมัดกล้าให้น้องเนยก่อน
มัดก็ได้
<coughs> บ่พามัดบ่ เออ บ่พามัดก็บ่พามัด
ของข้อยน่ะคือเฮ็ดแบบคือกันเลย
พี่น้อง แต่เทิง ก็แม่นหลกตอนแรกเนี่ยไปเกือบครึ่ง ไปครึ่งเลย พอดีครึ่ง
ไปทางหลังดู มืดคนมืด
เบิ่งเลนส์วายพี่น้อง มันจั่งได้เป็นเลนส์กว้างที่แบบบรรยากาศดี เป็นไงพี่น้อง ป๊าดโธ่ บรรยากาศแหม คิดฮอดอยู่บ่เด้ คิดฮอดบ้าน บ้านนาอยู่บ่เด้ คิดฮอดบ้านที่เคยเกิดเคยอยู่อยู่บ่ ผู้ใดไปอยู่ต่างประเทศอยู่ไกล นี่พี่น้อง ฝนตั้งโงนมาแล้ว ฝนสิตกตอนแลง พายุเข้าวันสุดท้ายเพิ่นว่า
บ่ได้เข้าขอก เข้ากลาง เป็นได้ขอกมันอยาก
เข้ากลางรถนะซ่าผู้ใดผู้
เข้ากลางรถ ผู้บนผู้ดาว
เหม็นอะไรเนี่ย
ไปเลย ไปเลย
อ้าว บ่เห็นสิได้กิน
อาซ่าได้จักมัดแล้วอาซ่า หาแล้ว เออ ได้หกเจ็ดมัดก็ยังดี ก่อนสิมืดนะคะ ตื่มใส่กันนะลูก มาพอได้ไหม ไป น้องเนยสู้สู้ พ่อดาวสู้สู้ น้องหลีสู้ตาย
สู้ไม่ตายนะน้องหลี สู้ตายก็มาดำนา
<laughs>
เออ สู้ตาย
นี่เขาบอกกันเห็นเนาะ หันมาสู้สู้
สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย
ของสอง
ยามแลงกับเสียงดนตรีก็คือเขียดขี้นาแหละฮ้อง เสียงเขียดโม่ เขียดขาคำ ฝนตกห่ำ มิดซอยมอย อยากเมือแล้ว อยากไปแล้ว อยากไปแล้ว
ลูกไปก็บ่อยากอยู่แล้วบัดนี้ อลีดมัดเอาเอง ทุกมัดเลย อลีดนะ พูดขอดาวโลกไวขนาด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มืออาชีพโลการับจ้างกับแม่ตะกี้
ได้มื้อละจักร้อย
บางทีมื้อละ 150 มื้อละ 160
สองคนหรือคนหนึ่ง
สองคน
น้องหลีดมัดกา
โลกการรับจ้างมันผัดลุยอะไรได้ลุยแบบบ่ได้พักนะได้เงินเขาเด้
แม่น แม่น
เจ้าน่าบริหาร
มันจะได้เงินค่าแต่ละบาทโอ้ยง่ายๆบ่
ตัวสิได้เงินเนาะ มัดละเท่าใด
2 บาท
มัดละ2 บาท
100 มัดก็200ได้ประมาณ300นะต่อมื้อสองคน
จ้าจ้าลูกจ้า เบิ่งพอลูกกาข้างๆหนึ่งลูก โอ้พอปูกับแม่ยาขอกงัวพี่น้อง กำลังเอางัวเขาขอกเตรียมสิเมื่อบ้าน
สร้างบัตรนะอันนี้สร้างบัตรนี่นะ จะบอก
บ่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 
ฮะ
บ่ดื้อบ่ดื้อ เปิดอันบาดมือเลยลูก บ่เฮ็ด บ่อยู่เลยพี่น้อง
คนขี้ดื้อ
อยากมาไหม
จ้า นางยิ้มจะปุ้ยปุ้ยได้หมูหยอก
เบิ่งเขาบ่ล่ะ คือคิ้วขมวดเลย สวัสดีครับ ไปเมื่อปะสงสัยอยากนอนนะพบกันคลิปหน้าได้อปะลุงขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องไปนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บอกยังว่าสิบ๊ายบายได้ ไม่น่าถ่ายตัวเอง
บ๊ายบายบ๊ายบาย